น้องๆ คะ เรามาชั่งสิ่งของโดยใช้หน่วยกิโลกรัมกันค่ะ ข้างหนึ่งของตาชั่งนี้มีถุงของถั่วลันเตาอยู่ และอีกข้างมีตุ้มน้ำหนักอยู่หนึ่งกิโลกรัม ทั้งสองสิ่งนี้มีน้ำหนักที่เท่ากัน ดังนั้นถั่วถุงนี้มีน้ำหนักหนึ่งกิโลกรัมค่ะ ข้อถัดมาค่ะ ตราชั่งนี้ข้างหนึ่งมีลูกฟุตบอลอยู่ และอีกข้างหนึ่งมีตุ้มน้ำหนักอยู่หนึ่งกิโลกรัม ทั้งสองสิ่งนี้มีน้ำหนักไม่เท่ากัน ลูกฟุตบอลมีน้ำหนักน้อยกว่าหนึ่งกิโลกรัมค่ะ ข้อถัดมานะคะ ตราชั่งนี้ข้างหนึ่งมีถุงน้ำตาลอยู่ และอีกข้างหนึ่งมีตุ้มน้ำหนักอยู่หนึ่งกิโลกรัม ทั้งสองสิ่งนี้มีน้ำหนักไม่เท่ากัน ถุงน้ำตาลมีน้ำหนักมากกว่าหนึ่งกิโลกรัมค่ะ ข้อต่อมานะคะ ตราชั่งนี้ข้างหนึ่งมีกระสอบข้าวอยู่ และอีกข้างหนึ่งมีตุ้มน้ำหนักหนึ่งกิโลกรัมสามชิ้น ทั้งสองสิ่งนี้มีน้ำหนักที่เท่ากัน ดังนั้นข้าวกระสอบนี้มีน้ำหนักสามกิโลกรัมค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ ตราชั่งนี้ข้างหนึ่งมีถุงมันฝรั่งอยู่ และอีกข้างหนึ่งมีตุ้มน้ำหนักหนักหนึ่งกิโลกรัมเจ็ดชิ้น ทั้งสองสิ่งนี้มีน้ำหนักที่เท่ากัน ดังนั้นมันฝรั่งถุงนี้มีน้ำหนักสามกิโลกรัมค่ะ